สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องไททันคาเมล่าแมนครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นแบบหนึ่งนะ ซึ่ง ผมก็ไม่บอกชื่อเหมือนเดิมนะ แต่ผมเพิ่งมาเล่นวันเนี้ยอือ โอเค ตัวละครอย่าง ตัวละครอย่างนี้เลยว่ะ อู้ เอาจริงนะ เกมนี้ผมเพิ่งเล่นได้ แต่ผมเพิ่งรู้นะ ว่ามันเล่นอย่างนี้ แต่ ทุกคน คือถ้ามันมีอะไรขึ้นมาขัดก็ไม่เป็นไรนะ แต่พอเกมนี้เหมือน ผมค่อนข้างเคยเล่นไปก่อนนะ แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยโง่มาก ทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยตัวผมโง่มากผมขนาดผมเปิดสแกนแล้วนะ โยกิเทง จุดเวลาปู หยุดเวลา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันผิดหลักการนี่นะเราต้องหยุดสิ
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ ตู้ ไปละไปละนะ ที่ผมใช้อย่างนี้มันจะได้ขึ้นเร็วขึ้นไง แต่ผมขอเนี่ย แต่ผมขอทำสิ่งสิ่งนึงนะ ผมขอจริง ซันเดอร์ดูได้กู แวว เงา เงา ทุกคนเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นเมื่อกี้ทุกคนทำเป็นไม่เห็นอะไรก็แล้วกันนะ ว้าวอะ โอเคทุกคนงั้นผมขอตัดฉากนี้ไปเลยแล้วกันทุกคนถ้าทุกคนเข้ามาเล่นแบบเนี้ยบอกได้เลยนะว่ามันมีหลายชั้นมากเลยนะเอาจริงอะ ไอตรงที่มันเป็นนูบไอเนี้ย เดี๋ยวนะนี่ทำไมสีมันเป็นอย่างนี้ ตัวเล็ก ตัวตัวนี่ขนาดตัวเล็กยังผ่านได้นะ ทุกคนจะรู้รู้ว่าไม่ใช่ตาทิพย์ โอเค โอ้ my god อย่างเก่งเลยเกมนี้ถ้าผมไม่ใช้ตาทิพย์ผม จะตาย ผมเสียด้วยนะ ทุกคนขอทำสิ่งสิ่งหนึ่งนะ การ ท้าประลองเพราะผมจะตัวเล็กยังไงล่ะ โอ๊ยรู้สึกเหนื่อยวะไปก่อน เอาล่ะนะทุกคนผมไม่จะบอกนะก็คือ ตอนที่ผมข้ามมาตรงนี้เนี่ยมันเซฟให้เลยนะ แต่ทุกคนรู้ไหมครับทุกคนเห็นตรงขอบไหมครับ น่ะตรงขอบอะ นั่นแหละ ผมคิดอยู่อย่างนึงนะ มันมีแค่ยี่สิบด่านจริงๆเหรอ กติกาที่เยอะไหล กติกาที่เยอะไหล กติกาติกา ศูนย์ศูนย์ไหนศูนย์ โดดเอ้ย ต้อง โดดข้าม เออ โอเค ดีแล้วผมหยุดทัน เอาจริงถ้าทุกคนไม่หยุดทันมันจะเลื่อนนะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวนี้ รัก เนี่ยถ้าคนไม่ถ้าคนไม่หยุดมันจะเป็นอย่างเงี้ย หยุดตรงของเติมด้วยสิ ไปเลยไม่ตรงของเติมด้วยสิ โอ้ยเพื่อนนายกระจอกว่ะดูนี่ ดูนี่ ดูนี่เป็นคำสอน เป็นยังไงล่ะแข็งแกร่ง กติกาติกาเตียบอยเบนสินี่มาดิกุตปะเจออับมีไว้เบ ไอ้ หืมต่อยเหรอ เออจริง โอเคผมคิดว่าคนนั้นน่าจะไม่รอดละ What the hell พ่อตาทิพย์ ทุกคนและนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าผมไม่ใช้ตาทิพย์ เอ๊ะ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าผมไม่ใช้ตาทิพย์อะไรวะเนี่ย อ๋อสุดคุย เอาแต่เพื่ออะไร เสื้อคลุม เอาเลยนะทุกคนหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้เสร็จเนี่ย กูเกลียดเกมนี้ เออทุกคนสุดโกง วัก เอาแล้วนะทุกคนถ้าไม่ผิด นอนเถอะ โอเคทุกคนครับขอจบไว้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ